เรื่องราวของการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ความจริงเพียงอย่างเดียวอยู่ในตัวคุณ เรื่องราวของการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เป็นเรื่องโบราณ คุณอาจเคยได้ยินมาหลายเวอร์ชั่นแล้ว แต่กระนั้นก็ตาม ความจริงไม่สามารถลบออก หรือปกปิดได้ ไม่ว่าจะมีการโกหกกี่เรื่อง หรือส่วนใดของโลก พยายามที่จะปิดกั้นกระบวนการนี้ หรือหลีกเลี่ยงข้อมูลนี้ เรื่องจริงของการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของมนุษย์ ไม่สามารถปฏิเสธได้ มันไม่สามารถลบได้ เพราะมันอยู่ในร่างกายของมนุษย์ เฉพาะบนโลกใบนี้เท่านั้น ในตอนนี้มีเรื่องราวอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาลถึง 7,000 ล้านเล่ม ส่วนหนึ่งของสิ่งที่คุณกำลังจำได้ตอนนี้คือ พยายามเกิดขึ้นจากความทรงจำที่ลึกล้ำของคุณ กล้าที่จะเปิดขุมทรัพย์หลักแห่งนี้ และกลายเป็นนักสำรวจภายใน นักโบราณคดีแห่งความจริง ถึงเวลาแล้วที่จะขจัดฝุ่นออกจากหิน และกระดูกที่ความจริงถูกเขียนไว้นานหลายชั่วอายุคน ส่องแสงสว่างให้กับทุกคนที่อยู่รอบตัวคุณ หากคุณไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน ให้ใช้ความตั้งใจและพูดออกไปว่าคุณต้องการอะไร จากนั้นขอคำแนะนำจากไกด์ผู้นำทางจิตวิญญาณเพื่อช่วยเหลือคุณ หากคุณเต็มใจที่จะท่องไปตามเส้นทางแห่งความทรงจำในชั่วชีวิตนี้และอีกหลายชาติที่ผ่านมา คุณจะพบว่ามีขุมทรัพย์มากมายถูกฝังอยู่ใต้พื้นทราย แห่งทะเลทรายแห่งข้อมูลที่ผิด เมื่อสมบัติเหล่านี้ถูกเปิดเผยแก่คุณ คุณจะมีภาพที่ชัดเจนเกี่ยวกับจุดประสงค์ของจักรวาลอันงดงามนี้ จักรวาลนี้มีจุดประสงค์นับล้านล้าน มากเท่ากับสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในนั้น ภารกิจและความฝันที่แตกต่างกันมากมายให้สำเร็จ แต่ในขณะเดียวกันมีจุดประสงค์ร่วมกันอย่างหนึ่งคือ ประสบการณ์แห่งชีวิต ความฉลาดของพระเจ้าต้องการสัมผัสด้วยตัวเองผ่านคุณ สติคือการแสดงออก การขยายตัว และการค้นพบ เมื่อคุณเริ่มแกะสมบัติเหล่านี้ คุณจะเริ่มเติมช่องว่างรวมจุด และนึกภาพจุดประสงค์ที่แท้จริงของชีวิตของคุณเอง จากนั้นคุณจะค้นพบว่าเมื่อเทียบกับอุปสรรคทั้งหมด และสิ่งที่คุณอาจมองว่าเป็นประสบการณ์เชิงลบ คุณได้รับวิธีการอันชาญฉลาดมากมาย เพื่อสัมผัสกับสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแท้จริง และจำนวนการเดินทางที่ไม่คาดคิด ที่คุณทำเพื่อลงเอยที่สถานที่ที่เหมาะสม คุณเดินทางกี่ถนนที่ไม่รู้จบ คำแนะนำมากมายที่คุณพบระหว่างทาง และการกระทำอันศักดิ์สิทธิ์มากมายที่คุณได้เข้าร่วม ดังนั้น มุมมองเกี่ยวกับความเป็นจริงของคุณจะเปลี่ยนไปเป็นสถานะใหม่ของการรับรู้ และความถี่ที่สูงขึ้น เมื่อคุณหายใจเข้าลึกๆ และมองย้อนกลับไปที่ขุมทรัพย์ภายในของคุณ คุณจะเข้าใจความเป็นอยู่ทั้งหมดของคุณ เมื่อคุณสามารถยอมรับอดีตได้ ให้ปฏิเสธพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่ยกระดับ การยอมรับตัวตนของคุณเอง พลังงานภายในของคุณจะเริ่มเคลื่อนไหว มันจะเปิดศูนย์จักระในร่างกายของคุณที่อยู่รอบๆต่อมไทมัส ระหว่างจักระที่ 4 และ 5 ผ่านที่นี่ในที่สุด ระบบประสาทจะเปิดขึ้น และข้อมูลที่ถูกต้องจะไหลมาหาคุณ สมมุติว่าคุณต้องการอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดในการรับข้อมูลศักดิ์สิทธิ์นี้ ในกรณีนั้น คุณอาจเริ่มต้นด้วยการสร้างร่างกายใหม่ รักษาตัวเองให้ดี และก้าวไปสู่ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เมื่อคุณยอมรับที่จะเป็นมากกว่าสิ่งที่คุณได้รับการสอน เป็นสมาชิกของแสงสว่างในครอบครัว คุณจะสามารถเข้าใจข้อมูลนี้ มองให้ไกล และเริ่มเข้าใจเจตนาที่แท้จริงของพระผู้สร้าง สิ่งนี้จะส่งผลอย่างมากต่อชีวิตของคุณ คุณจะเริ่มทำในสิ่งที่พระเจ้าจะทรงทำ ไปที่ที่พระเจ้าจะเสด็จไป และทำในสิ่งที่พระเจ้าจะทรงกระทำ ทั้งชีวิตของคุณเริ่มได้รับแสงสว่างนำทาง สิ่งมีชีวิตทางช้างเผือกเข้าใจว่าสามารถบรรลุอะไรได้บ้าง เมื่อทำงานกับแสงสว่าง และแผนของพวกเขาได้รับการจัดการอย่างรอบคอบ เป็นเวลาหลายแสนปีที่สิ่งมีชีวิตแห่งแสงเหล่านี้ได้รับการฝึกฝนให้ปฏิบัติตามแผนนี้ ส่วนหนึ่งของแผนนี้เกี่ยวข้องกับการเตรียมพร้อมสำหรับการเขย่าจักรวาลที่พวกเขาคาดไว้ในที่สุดจะมาจากพระผู้สร้าง มีการอุทิศและเตรียมการอย่างมาก ในขณะที่วางรากฐานสำหรับการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ มีหลายสิ่งที่ต้องเรียนรู้ก่อนที่จะดำเนินการตามแผนนี้ เนื่องจากเป็นแผนที่กล้าหาญ ผู้พิทักษ์แห่งแสงเหล่านี้ตั้งใจที่จะนำแสงหรือความรู้มาสู่ความเป็นจริงที่แสงนั้นไม่ได้รับการต้อนรับ คุณมาที่โลกนี้เพื่อมาเป็นส่วนสำคัญของการเคลื่อนไหวนี้ สำหรับบรรดาผู้ที่มาแสดงตามแผนของคุณ และทำงานกับจิตสำนึกแห่งแสงสว่าง เวลาของคุณมาถึงแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำคือ เริ่มให้พลังงานศักดิ์สิทธิ์เข้ามาในร่างกายของคุณ คุณต้องเริ่มสั่นสะเทือนด้วยความถี่สูงนี้ และปล่อยให้ข้อความที่ผ่านมาของตัวเองชัดเจน พลังงานทางอารมณ์ที่กักขังคุณไว้ในร่างกาย ในขณะที่คุณสำรวจตัวเอง คุณจะค้นพบเส้นทางภายใน และทางหลวงมากมาย มากเท่ากับเส้นประสาทในระบบประสาทภายในของคุณ หลายล้านล้านหลักสูตรเพื่อขยายความมีสติ คุณจะพบว่าสังคมของคุณได้รับการออกแบบมาอย่างชาญฉลาด เพื่อป้องกันไม่ให้คุณรู้จักส่วนที่ใกล้ชิด และคุ้มค่าที่สุด และน่าตื่นเต้นที่สุดของตัวเอง พวกเขาจะพูดว่าการอยู่คนเดียวอาจเป็นอันตราย และเป็นอันตรายต่อตัวคุณเอง คุณต้องจำไว้ว่าความจริงเท่านั้นที่อยู่ภายในตัวคุณ นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาไม่ต้องการให้คุณสำรวจเส้นทางภายในตัวของคุณ ในฐานะผู้พิทักษ์แห่งแสงสว่าง คุณจะต้องสร้างความเป็นจริงใหม่ หากคุณเปิดใจรับความจริง โลกที่เหลือก็จะตามมา และจิตสำนึกสากลจะเกิดขึ้นบนโลก และจำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก